สวัสดีเช้าวันใหม่ ขอให้คำพูดเหล่านี้เป็นพลังงานแห่งความสุข ความโชคดี และปาฏิหาริย์ในชีวิตของคุณนะคะ การที่เรารู้จักสำนึกรู้คุณทุกสรรพสิ่ง จะยิ่งนำความโชคดีมาให้ ช่วงเวลาเช้าๆเป็นช่วงเวลานาทีทอง ให้จิตสำนึกของคุณจดจำแต่ถ้อยคำเหล่านี้ เริ่มต้นวันด้วยคำขอบคุณที่ทรงพลัง หากคุณมีเวลาไม่มาก คุณสามารถเปิดทิ้งไว้ ระหว่างที่คุณทำภารกิจต่างๆไปด้วยก็ได้ค่ะ แต่ให้จิตใต้สำนึกของคุณ จดจำถ้อยคำเหล่านี้ ทุกประโยค เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ฉันขอขอบคุณเช้าวันใหม่ ที่ฉันได้ตื่นลืมตาขึ้นมามีชีวิตอีกครั้ง ฉันขอขอบคุณเช้าวันใหม่ ที่ฉันได้ตื่นลืมตาขึ้นมามีชีวิตอีกครั้ง ฉันขอขอบคุณ ลมหายใจ ที่ยังทำให้ฉันมีโอกาสเริ่มต้นใหม่ ฉันขอขอบคุณลมหายใจ ที่ทำให้ฉันมีโอกาสเริ่มต้นใหม่ ฉันขอขอบคุณหัวใจของฉัน ที่ยังเต้นและทำหน้าที่ของมันอย่างซื่อสัตย์ ฉันขอขอบคุณหัวใจของฉัน ที่ยังเต้นและทำหน้าที่ของมันอย่างซื่อสัตย์ ฉันขอขอบคุณร่างกายของฉัน ที่พร้อมพาฉันไปสู่ความสำเร็จที่ฉันต้องการ ฉันขอขอบคุณร่างกายของฉัน ที่พร้อมพาฉันไปสู่ความสำเร็จที่ฉันต้องการ ฉันขอขอบคุณ ความสงบในยามเช้า ที่ทำให้ฉันได้ฟังเสียงหัวใจของตัวเอง ฉันขอขอบคุณ ความสงบในยามเช้า ที่ทำให้ฉันได้ฟังเสียงหัวใจของตัวเอง ฉันขอขอบคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างที่รายล้อมรอบตัวฉัน ที่ทำให้ฉันมีชีวิตในวันนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ฉันขอขอบคุณดวงตาทั้งสองข้างของฉัน ที่มองเห็นแต่โอกาสที่ดีในวันนี้ ฉันขอขอบคุณดวงตาทั้งสองข้างของฉัน ที่มองเห็นแต่โอกาสที่ดีๆในวันนี้ ฉันขอขอบคุณ หูทั้งสองข้างของฉัน ที่ได้รับฟังแต่เสียงที่เป็นประโยชน์ทั้งจากภายนอกและภายใน ฉันขอขอบคุณหูของฉัน ที่ได้รับฟังแต่เสียงที่เป็นประโยชน์ ทั้งจากภายนอกและภายในตัวฉันอย่างชัดเจน ฉันขอขอบคุณจมูกของฉัน ที่ได้รับแต่กลิ่นหอมแห่งความสุข ฉันขอขอบคุณจมูกของฉัน ที่ได้รับแต่กลิ่นหอมแห่งความสุข ฉันขอขอบคุณปากของฉัน ที่พูดแต่สัจจวาจา นำพาชีวิตเจริญรุ่งเรือง ฉันขอขอบคุณปากของฉัน ที่พูดแต่สัจจวาจา นำพาชีวิตเจริญรุ่งเรือง ฉันขอขอบคุณแขนและมือทั้งสองข้างของฉัน ที่ทำให้ฉันหยิบจับทุกอย่างได้อย่างตามที่ฉันต้องการ ฉันขอขอบคุณ แขนและมือทั้งสองข้างของฉัน ที่ทำให้ฉันหยิบจับทำงานทุกอย่างได้ตามที่ฉันต้องการ ฉันขอขอบคุณ ขาทั้งสองข้างของฉัน ที่แข็งแรง มั่นคง นำพาฉันไปยังทุกที่ที่ฉันอยากไป ฉันขอขอบคุณ ขาทั้งสองข้างของฉัน ที่แข็งแรง มั่นคง นำพาฉันไปยังทุกที่ที่ฉันอยากไป ฉันเดินทางไปไหนก็ปลอดภัยราบรื่น ฉันเดินทางไปไหนก็ปลอดภัยราบรื่น ฉันขอขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ของฉัน ที่ทรงภูมิปัญญา ซ่อมแซมและเจริญเติบโตได้อย่างดีพร้อมทุกประการ ฉันขอขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ของฉัน ที่ทรงภูมิปัญญา ซ่อมแซมและเจริญเติบโตได้อย่างดีพร้อมทุกประการ ฉันขอขอบคุณที่นอนอันแสนอบอุ่นของฉัน ที่ทำให้ฉันได้หลับสบายตลอดทั้งคืน ฉันขอขอบคุณที่นอนอันแสนอบอุ่นของฉัน ที่ทำให้ฉันได้นอนหลับสบายตลอดทั้งคืน ฉันขอขอบคุณ ห้องนอนอันปลอดภัย และเติมพลังให้กับฉันได้อย่างเต็มเปี่ยม ฉันขอขอบคุณ ห้องนอนอันปลอดภัย และเติมพลังให้กับฉันได้อย่างเต็มเปี่ยม ฉันขอขอบคุณ เสียงจิ้งจก เสียงนกร้อง เสียงต่างๆที่ดังอยู่ในบ้าน ที่ทำให้ฉันรู้สึกว่าที่นี่เป็นที่พึ่งพิงของสิ่งมีชีวิต ฉันขอขอบคุณเสียงจิ้งจก เสียงนกร้อง เสียงของสิ่งมีชีวิตในบ้าน ที่ทำให้ฉันรู้สึกว่าที่นี่เป็นที่พึ่งพิงของสิ่งมีชีวิตได้อย่างอบอุ่น ฉันขอขอบคุณที่ชีวิตของฉันเพียบพร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกสบายครบครัน ฉันขอขอบคุณที่ชีวิตของฉันเพียบพร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกสบายครบครัน ฉันขอขอบคุณห้องน้ำอันสะดวกและสะอาดของฉัน ฉันขอขอบคุณห้องน้ำอันสะดวกและสะอาดของฉัน ฉันขอขอบคุณห้องทุกห้องในบ้านที่ทำให้ฉันได้ใช้งานแบบสะดวกสบาย ฉันขอขอบคุณห้องทุกห้องในบ้านที่ทำให้ฉันได้ใช้งานอย่างสะดวกสบาย ฉันขอขอบคุณไฟฟ้า น้ำประปา ที่ทำให้ฉันเปิดใช้งานได้ดังเนรมิต ฉันขอขอบคุณไฟฟ้า น้ำประปา ที่ฉันได้เปิดใช้งานดังเนรมิต ฉันขอขอบคุณของใช้ในห้องน้ำในบ้านทุกชิ้น ที่ทำให้ฉันได้หยิบจับใช้งานได้อย่างเพลิดเพลิน ฉันขอขอบคุณของใช้ในบ้านในห้องน้ำในห้องครัวทุกชิ้น ที่ทำให้ฉันได้หยิบจับใช้งานได้อย่างเพลิดเพลิน ฉันขอขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันได้ซื้อของเข้ามาเติมเต็มความสมบูรณ์แบบในบ้านหลังนี้ ฉันขอขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันได้ซื้อสิ่งของเข้ามาเติมเต็มความสมบูรณ์แบบในบ้านหลังนี้ ฉันขอขอบคุณตัวฉันเองที่เป็นคนหาเงินง่ายหาเงินเก่ง เงินทองหาง่ายมากสำหรับฉัน ฉันขอขอบคุณตัวฉันเองที่เป็นคนหาเงินง่ายหาเงินเก่ง เงินทองหาง่ายมากสำหรับฉัน ฉันขอขอบคุณความกตัญญูรู้คุณของฉัน ฉันดูแลบุพการี ชีวิตของฉันจึงมีแต่เจริญรุ่งเรือง ฉันขอขอบคุณ ชีวิตของฉันที่เต็มไปด้วยความกตัญญู ฉันดูแลบุพการี ชีวิตของฉันจึงเจริญรุ่งเรือง ฉันเป็นคนมีศักยภาพ คิดสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทอง ฉันเป็นคนมีศักยภาพ คิดและทำสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทอง ฉันขอบคุณเงินทุกบาท สมาชิกเงินพันล้าน ที่ทำให้ฉันหยิบจับเป็นเจ้าของได้ตลอดชีวิต ฉันขอขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ สมาชิกเงินพันล้าน ที่ทำให้ฉันหยิบจับเป็นเจ้าของได้ตลอดชีวิต ฉันขอขอบคุณวันอันแสนวิเศษวันนี้ของฉัน ฉันขอขอบคุณวันอันแสนวิเศษวันนี้ของฉัน ฉันขอขอบคุณที่วันนี้ฉันมีความสุขตลอดทั้งวัน ฉันขอขอบคุณที่วันนี้ฉันมีความสุขตลอดทั้งวัน ฉันขอขอบคุณที่วันนี้ฉันได้เจอแต่ผู้คนที่ดีและเป็นกัลยาณมิตร ฉันขอขอบคุณที่วันนี้ฉันได้เจอแต่ผู้คนที่ดีที่เป็นกัลยาณมิตร ฉันขอขอบคุณที่วันนี้ฉันได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลจากทั้งพลังงานที่มองเห็นและมองไม่เห็น ฉันขอขอบคุณที่วันนี้ฉันได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลจากทั้งพลังงานที่มองเห็นและมองไม่เห็น ฉันขอขอบคุณที่วันนี้เงินทองหลั่งไหลเข้ามาหาฉันจากทุกทิศทางอย่างไม่คาดคิด ฉันขอขอบคุณที่วันนี้เงินทองหลั่งไหลเข้ามาหาฉันจากทุกทิศทางอย่างไม่คาดคิด ฉันขอขอบคุณที่วันนี้ธุรกิจการงาน สิ่งที่ฉันเลือกทำทุกอย่างราบรื่นเป็นอย่างมาก ฉันขอขอบคุณที่วันนี้ธุรกิจการงาน ทุกสิ่งที่ฉันเลือกทำทุกอย่างราบรื่นเป็นอย่างมาก ฉันขอขอบคุณที่ฉันเป็นคนประสบความสำเร็จ ฉันขอขอบคุณตัวเองที่อนุญาตให้ตัวฉันเองเป็นคนประสบความสำเร็จ ฉันเป็นคนประสบความสำเร็จด้านการงาน ฉันเป็นคนประสบความสำเร็จด้านการเงิน ฉันเป็นคนประสบความสำเร็จที่มีความสุข ฉันเป็นคนประสบความสำเร็จที่สุขภาพแข็งแรง ฉันเป็นคนมีอิสรภาพในชีวิตและมีอิสรภาพทางการเงิน ขอบคุณ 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 ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะคะ